กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวแอไซบุรีหมดสุขุสุคนกันแล้วกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ บ่าวแอก็ได้มี ไอ้ผู้ใหญ่ใจบุญจากทางต่างประเทศกันแล้วกันพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแอเนาะก็ ให้มาซื้อไอ้ต้นไม้ให้น้องพี่น้องเพิ่นก็ฝากเงินมาก็บ่หลายพี่น้องเนาะก็พอได้มาซื้อไอ้ต้นไม้ต้นตอกให้ทางครอบครัวน้องแดงพี่น้องเพิ่นก็ได้ มองเห็นทางครอบครัวเพิ่น บ่มีต้นไม้เนาะเพิ่นก็เห็นบ่ซื้อโต๊ะหินมาให้แล้วก็ได้ซื้อเพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อต้นไม้มาถึงว่าสิบ่นั่นก็ว่าก็ บ่หลายแต่ก็พอให้ทางครอบครัวเพิ่นมีต้นไม้ต้นตอกปลูกพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวโอคือเก่าพี่น้องเนาะก็ ไอ้ซื้อต้นไม้ต้นตอกแล้วก็พากันมาหาน้องพี่น้องเอ้ยก็ ว่าก็พอดี ไอ้เฮ็ดเวียกในเฮือนในซ่านพี่น้องแล้วก็พอดีแล้วก็มาส่งเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาส่งเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย ก็ ตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกในเฮือนแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มาถือโอกาสมาหาน้องนํพี่น้องเนาะก็ คือเพิ่นฝากเงินมาให้ก็แบบ จวดมาให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแบบบ่อยากให้มีงานค้างคาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อยากให้เพิ่นได้ต้นไม้ต้นตอกได้ปลูกไวๆก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นบ่อยไซบุรีก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทางต่างประเทศกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาไว้ ซื้อต้นไม้ให้เพิ่นเนาะต้นไม้ก็มันแพงพี่น้องเอ้ยต้นหนึงก็ ไอ้60-70 พันพี่น้องเอ้ยส่วนต้นม่วงก็60 65พี่น้องเอ้ยเนาะต้นม่วงต้นมะขาม ต้นมะขามก็70 75พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้นะราคาต้นไม้มันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ยก็ซื้อต้นมะมี่หรือว่าต้นขนุนพี่น้องเอ้ยแล้วก็มะม่วง แล้วก็ ไอ้ ต้นมะขามพี่น้องขามหวานเนาะพี่น้องเอามาให้เพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นสิปลูกติดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปรอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ไอ้ซื้อมาแล้วเราก็ต้องให้เพิ่นปลูกแล้วก็ รอเบิ่งเนาะเพราะว่ามันสิติดบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาไปสบายดีทางครอบครัวเพิ่นกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็เดินทางมาอยู่ที่ บ้านน้อง แดงแล้วพี่น้องเอ้ยมาเห็นเพิ่นก็กำลัง โยกน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาต้นไม้ไปให้เพิ่นปลูกกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยไป อยู่ได้บ่หนักเด้พี่น้องเอ้ย
ขอนำแหน่จักถุงหนึ่งบ่เอ
เอาเลยเอาเลยมาใช้
ขอถือสร้อยนะ
อ๋อ
<laughs>
โอเคพี่น้องเลย ไป
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เว้า
เนาะน้องแดงไปไหนเนาะน้องแดง ไปยังน้องล่ะ มาพี่ มาเนี่ย โอ้เพิ่นอยากตอกกันอยู่พี่น้อง เฮ็ดห้องนอนเลยบ่นะ สบายดีสบายดี FC อ้ายนะทุกคนทุกคน
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี
มาขึ้นมานั่งก็ต้องละเมื่อยบ่
โอ้ยมันละ
โอ้ยบันได พี่มานั่งพี่ละมา โอ้ย ซื้อต้นไม้มาให้ปลูกให้มันได้กินมากเด้อวันนี้นะ โอเค บันนั้นไอ้ขอเน็บไม้เนี่ย โทษเด้อโทษเด้อ โอเคมักระเบิดน้องใส่ใหม่ได้เลย
ระเบิด
กินข้าวเที่ยงไหนน้องล่ะ
กับตำบักหุ่ง
อืม
หากกินบ่
กินแล้วแล้ว
ไปในประเทศห้องนอนให้เจ้าบ่น้องหล่ะนะ
แม่น
อ๋อห้องนอนส่วนตัว
ดีแล้วจังได้อันนั้นห้องนอนส่วนตัวเพิ่นเพราะเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นก็ได้มีห้องนอนเป็นของตัวเองดีใจนำน้องหล่าเด้อ
โอ้ย
ฝนไปตกบ่คืนวานนี่ก็ได้
บ่
แม่เพิ่นบ่นี่ โอ้สบายดีโอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ พบพ่อกับน้องแดงน้อยกับแม่เพิ่นเนาะเอ้าทั้งเฮามานี่เฮาบ่เคยถามชื่อแม่เพิ่นเลย
จักแม่เพิ่นชื่อหยังเนาะ
ขออนุญาตได้แม่แม่ชื่อจังไดนะ
ฮะ
แม่เนี่ยนะชื่อจังได
แดงใหญ่บ่
แม่ชื่อจอน
ชื่อจอน
ชื่อจอนเอ้ยจอนเนาะ
ชื่อจอนชื่อคล้ายๆ
อ๋อ
โดย
คือชื่อผู้ชายเนาะ
ครั้งแรกได้เฮาฮู้ชื่อนี่แม่นบ่บ่แห
เอ้ยจอนเนาะแม่นเอ้ยจอนแม่น้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไดเฮาเฮือนเฮาสิแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่เนาะ
โดย
สิขึ้นบ่เฮือน หรือว่าเฮาต่อเติมชื่อบ่ต้องขึ้นติเนาะ
ต่อเติมบ่ได้ขึ้นแล้วเนาะมีแต่
แม่นบ่
ยินดีนำเพิ่นนี่แหละ
แม่เฮ็ดหยังมื้อนี้คือถือกรุ๊บถือหมวกแท้
ไปเฮ็ด ไปตักน้ำ
ตักน้ำ
โดยให้ผู้ชาย
ตักอยู่ไส
ผู้หนอง
ในน้ำสร้างนี่เด้
ตักให้เพิ่นนั่นผสมปูนบ่
มันสูบไปได้เมื่อย
เมื่อย
โดย
โอ้ เมื่อย
ตักน้ำสร้างมา
โอ้เสียงช่างเพิ่นก็ตอกอันนั้นพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพิ่นก็ตอกประตูอยู่พี่น้อง
โพดเนาะช่างเพิ่นก็เนาะ แดดจำใดเพิ่นก็ ฟ้าวหั้นนะเพราะว่ายาม
ให้
แม่น
ฝนเนาะ
สร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ่
ๆครับผม
อันต้นไม้อันนี้สิปลูกนะใช่แม่นี่นะ
จักมีสิปลูกนี่เหรอ
อยู่ภาคทางพุ่นบ่
ปลูกนี่แหละ
บ่ปลูกไกลแคมทางหลายก็บ่ได้แบบปลูกแถวต่อหน้าเรือนนี่ก็ได้ต่อหน้า
หรือว่าสิปลูกอยู่ภาคทาง
หน้าเรือนนี่ก็ได้
เรือนพอไกลแคมทางจะได้บัด
ปลูกใช่ดิ
แม่นๆๆยังบ่มีอันผู้ใหญ่ทางช่องใดซื้อมาให้แม่นบ่มีแต่ทางอันบ่าวแอแม่นบ่ซื้อมาให้นี่นะ เรื่องต้นไม้นี่นะ
โดย
อ๋อ
น้องแดงน้อยคือเหงาแท้ล่ะมื้อนี้
ละเมื่อยบ่จักเมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยบ่ล่ะ
บ่
คือหายใจส่งกันหอบๆแท้เราหาก็สูบน้ำมาใหม่ๆเด้เมื่อกี้นี่นะ
โอ้
สูบน้ำกำลังสิล้างถ้วยบ่หรือจั่งใด
โดย
ล้างถ้วยล้างถ้วยล้างจานเนาะก็ถือว่าเป็น ผู้สาวแต่ว่าก็รู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเนาะ
แม่นเวียกเฮือนในซานนั่นแหละก็อันนั้น
แม่น หายากได้สมัยนี้นะ
เอายังสั่ง
คน
เอาขวดน้ำมาซื้อ
โอ้
โดยไปในห้องน้ำเฮาสิแล้วแล้วบ่ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งทันได้นะใกล้แล้วบ่
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มาเห็นก็เดี๋ยวพาเบิ่งเรื่องเฮือนคงเฮือนครัวก็ เห็นแว่วๆว่าได้ไม้หมดแล้วเนาะ
เฮาบ่ แม่นเฮาบ่ได้มามื้อเดียวเท่านั้นบ่แอเนาะ
ได้ไม้ แม่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกไวอีหลีเนาะไวสมควรพี่น้องเอ้ย
ช่างเพิ่นเฮ็ดจักคนนี่นะพวกเรือนครัวพวกห้องนอนนี่นะรวมเบิดช่างจักคนหั้นนะ
สอง
สองคนเท่านั้น
สองโอ้สองก็ไวเติบเลยเนาะ
โดย
สองคนเฮ็ดสามมื้อเฮ็ดสองห้องนี่
แม่นๆสุดทางอยู่บัดนี้เนาะบัดนี้นะ
ไว้ แม่นผู้ช่างอยู่คันใดก็ได้ใหม่
โดย
สุดยอดน้องแดงน้อยนี่แต่ว่าเราบ่ค่อยยิ้มมื้อนี้เนาะล่ะ
เด้เรายิ้มเลยเนาะ
<laughs> หรือ
เลย
เราต้องสิเมื่อยแบบเราเมื่อยแฮงน่ะบัดนี้นะ
เราบ่หยอกแล้วบ่
เราก็ไปสูบน้ำหากันมาเนาะบัดนี้นะ พ่อกับแม่ได้ใช้นอนในบ่ทางในบ่บัดนี้นะ
ใน
ลูกสาวนอนนอกแม่นบ่บัดนี้นะ
โดย
โอ้ยระวังได้ย้านเด้นอนนอกบ่ย้านบ่
บ่ยาก
นอนนอกแต่ว่าเป็นนอนนอกในน่ะบ่
แม่นอนอยู่ใน
เพราะว่ามีประต่างประตูนอนอยู่นอกกันเนาะแปลว่าห้องหนึงว่าซั่นซะสิว่าว่านอกก็
คันได้อันตู้เสื้อผ้าให้ก็คือสิดีอยู่เด้เนาะบ่ได้ใส่เสื้อผ้าเพราะว่าน้องเพิ่นก็ทันได้มีตู้เสื้อผ้าเนาะน้องล่ะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่ใส่เสื้อแขวนไว้เนาะแล้วก็เกาะกังเกาะหยังแบบนี้นะ
แม่นก็ขี้ฝุ่นนี่ยังมันจะเกาะอะนะ
แม่น
มานี่มาเต้
บ่เต้
เออ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยครับ เพิ่นไปถ่ายรูปเมื่อกี้เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขัดจังหวะหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ หั่นเอายังซั่นได้ช่างเอารถได้
ยื้อเรื่อยมัน
เอาเลยแล้วนะพี่น้องเอ้ย
นี่บ่หรือแบบ
บ่เรื่อยหน่อย
เล็กป่าตองเนาะ
เพราะว่าเฮาก็ บ่อนห่มบ่อนเดียวนี่เนาะนะ
แม่น
ก็เลยพากันนั่งอยู่นี่เพิ่นก็ อันที่กิดๆช่างแหน่จักหน่อยก็
บ้านเย็นแท้เบา
อดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจักหน่อยก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะมาหาน้องแดงน้อยมื้อนี้เนาะ ครั้งที่สองเด้
เอาโอเคล่ะมื้อนี้ก็อ้ายก็มีผู้ใหญ่ใจบุญจากทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อต้นไม้มาให้เนาะฝากไม้บ่แอซื้อต้นไม้มาให้แล้วก็ไว้ปลูกให้มันติดเด้อ
ต้นหนึ่ง150บ่เปล่าเอ๊ะต้นหนึ่ง
เดี๋ยวสิมา แม่นต้นมะม่วงนี่
แพงก่อนบ่
ไอ้65ต้นมะขามน่ะ7 75
โอ้เพลงมันหน่อย
โอ้ มันก็แล้วแต่ต้นเนาะ
ต้นลำไยนี่ก็คือกันเนาะบัดนี้นะราคาเดียวกันแต่เพิ่นก็ลดให้อยู่แต่ปลายมันก็70แล้วก็60แบบนี้นะ
โอ
ต้นมะม่วงอย่าง65นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
้
กับต้นมะมี่แบบนี้นะ
ก็อยากให้น้องเพิ่นปลูกไว้เทื่อในอนาคตเนาะ
แม่น
มีครอบครัวมีลูกมีเต้าพอได้กินหมากมันได้นี่
แม่นโอ้ยบ่เกินปี2ปีนี่ก็ได้ได้นี่เนาะบัดนี้
แม่นบ่
2ปี3ปีบัดนี้
เลยกินไวแท้
คือจะขัว
<laughs>
อ๋อมันเพิ่นต่อมาแล้วมันบ่สูงเด้มันบ่สูงเพราะมันต้นมันก็ประมาณท่วมหัวก็จะเป็นมากกว่าแล้วเนาะบัดนี้นะแบบเพิ่นต่อตาต่อกิ่งมาบัดนี้นะต้นมะม่วงคือกัน
แม่น
นะเป็น
เพิ่นตอดกิ่งบ่นี่บ่เอ๊ะ
ต่อกิ่งอันนี้เป็นมะม่วงอัน คล้ายๆแบบพันธุ์แอปเปิลมะม่วงแก้มแดงๆอะนะพันธุ์แอปเปิลนะ
เอ่อ
นะเนาะ
สะโพกจังเพลง
แม่นแพงมันมีหลายพันธุ์เนาะต้นม่วงนะต้นมะม่วงอย่างนี้ นะ โอ้ใจน้องล่าเนี่ยอวยพรผู้ใหญ่ได้อยู่เนาะมื้อนี้นะได้บ่แม่
โดย
ทั้งแม่ทั้งน้องเด้ ได้บ่น้องละ
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
พาเพิ่นเว้าเด้อบ่าวแอเจ้า
โดย
แม่เฮาต้องพาเพิ่นเว้าเด้สอนเพิ่นเว้านำ เนาะ
ยอมแต่น้องแหละพี่น้องน้องเพิ่นก็บ่ค่อยอัน นั่นปานใดเนาะพี่น้องก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางเฮาก็ทางสิช่วยน้องเว้านำเนาะก็ทางครอบครัวเพิ่นเว้าก็อาจสิ พยายามให้เพิ่นได้กันแล้วกันพนมมือกันน้องละ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญจากทางต่างประเทศเด้อน้องหลาเนาะ
โดย
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงกันแล้วกันเนาะน้องหลาเนาะก็ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเนาะ
โดย
โดยก็ที่ว่าเพิ่นมีจิตใจบุญกุศลที่ว่ามาช่วยทางครอบครัวน้องก็ส่วนเป็นต้นไม้เนาะ
โดย
เป็นต้นไม้ปลูกกินมากพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อแล้วก็ทางครอบครัวน้องก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเรื่องเงินเรื่องซานให้แล้วไวๆเนาะพี่น้องเอ้ยให้ได้อยู่จังได๋ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละน้องหลาเนาะโอเคโอเคโอเคสาธุนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุเนาะสบาย
ปลูกเด้อเจ้าสิปลูกเองบ่มื้อนี้วันหยังก็บ่ใช่วันศุกร์บ่
วันศุกร์
วันศุกร์ปลูกได้บ่วันศุกร์
สำหรับข้อยนี่บ่หามื้อข้อยถูกเลย
ต้อง วัน บ่หามื้อเนาะ
แล้วแต่เป็น
ปลูกแข่งกันเด้อคนละสองต้นไผสินั่นกับแม่เนาะ โอเคโอเคน้องหล่ะขอบใจหลายๆเด้อโดยเดี๋ยวอ้ายขออนุญาตเบิ่งกันรอบๆเฮือนก่อนเนาะว่าเพิ่นสร้างมาฮอดไสแล้วเนาะโดยขอบใจขอบใจน้องหล่ะ
โดยสบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยนี่เฮือนครัวเพิ่นก็ แล้วพี่น้องโอ้ยมามื้อนี้ผักหญ้าคาขิงหลายสมควรพี่น้องเอ้ย เพิ่นตำบักหุ่งมื้อนี้นะตำบักหุ่งอ๋ออันโยนกิน ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเฮือนครัวเฮือนหยัง
สบายดีแล้วพ่อ
โอเคส่วนห้องนอนก็
สบายดีของพ่อ
ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนอนอยู่ในพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อทั้งแม่นอนอยู่ใน
เคบัด พี่น้อง
เบิ่งพาไปเยี่ยมเบิ่งห้องนอนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
จะต้นไม้แม่อันอย่าลืมปลูกได้แม่มันเหี่ยวได้
ใส่ประตูบ่เนี่ยนะ
เจ้าเลือกวันปลูกรถเจ้าสิเหมาะปลูก้หม้องใดคัน
โอ อันนี้พัดลมอีหยังนี่พัดลมมัน
ปลูกแล้วมันพ่นไปแล้วมันสิเหี่ยวได้เนาะ
ใส่แสงโซลาร์เซลล์บ่เนี่ยนะ
เลือกวันปลูกเบิ่ง
โอ้ มันก็แห้งอยู่บ่
แห้งอยู่ไหน
นั่นน้องแดงน้อย
เบิ่งลองมันก่อนนี่นะ
โอ้สับพัดลมไฟฟ้า
เจ้าสองคนนี่นะ
โอ้มีไฟนำเลยนี่เนาะ
แต่พ่อได้เป็นพ่อเอ้ยแต่พ่อได้เป็นแม่ลูกกัน
ยืดนอนอยู่เลย
โอ
เออ้
มีสองเกียร์
คือกันที่นั่น
แห้งเติบไปน้องไอ้เนาะใส่แผงโซลาร์เซลล์
พลาดยังนี่
เพิ่นฮักก็
นี่บ่
เย็น
ซื้อมา
เป็นบ่
แม่นบ่
มีดอกไฟพวก
ขออนุญาตได้ไหมเด้อ
เนาะโคตรนั่น
เอาแบบนี้บ่
งามอ่ะ
เป็นได้อัน
ไปพี่น้องไปเบิ่งนะก่อน
ลูกสาวเจ้านี่นะอัน
โอเคพี่น้องเอ้ยมาเห็นนั่นนี่ก็โอ้เห็นห้องน้ำ ไวอยู่เด้พี่น้องไวสมควร เสร็จแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อนบ่มีก็เอาตัวมือไม่พาดก่อน เอาตัวนั้นมาพาดก่อนจะเอาลูก
6 ปอกพี่น้องกะ โอ้ลึกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยลึกได้ลึกสมควรอยู่ จนเห็นน้ำเนาะ เคยเห็นน้ำสร้างนี่พอดีเลยนะ เนาะ โอ้
นี่ก็น้ำชางก็ได้เขาถ่ายพูดเราก็ตักพี่ต้นบ่อนี่อาบ
แม่นไฮ่นานี่สิงามงามกว่าหมู่ได้ไฮ่นี่นะ
เออ
มันแบบมันใกล้อันนี้เนาะ
งามก็บ่งามไหนน้ำมันบ่ออก
งามเลย เอ้ามันก็ซึมแบบนี้นะ
มันซึมบ่ได้มันซึมจากพื้น
แม่นๆมันซึมมันลงพื้นนะ
ต้นขอบตัวนี้เขาจิกปูนนี่
ถ้าขุดลงไปเป็นน้ำคือสิใสคักเนาะ
ใช่ได้
คือช่วงสีส้มแบบ
น้ำดินดาดเนาะมันก็
น้ำช่วงสีส้มนะช่วงสีส้มๆแบบนี้
นั่นแหละ
อีกบ่กี่มื้อนี่ก็แล้วเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะก็เพิ่นเฮ็ดงานก็ไวสมควรเลยพี่น้องนะ ทั้งเฮือนทั้งซานทั้งห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย ครบหมดเนาะเนาะ สิแล้วหมดแล้ว ส่วนนั้นโต๊ะหินเฮานี่ก็ ตอนแลง น่าจะได้นั่งเล่นนั่งหยังอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันบ่มีต้นไม้เนาะ ก็เห็นนะแว่วๆเพิ่นนั่นพี่น้องเอ้ย เอาต้นไม้มาปลูกแถวๆนี้เนาะแถวบ่อนใกล้ๆบ่อนเพิ่นโยกน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนบ่แอซื้อมาให้นะก็ให้เพิ่นปลูกแถวๆนี้เพราะว่าเฮาสิปลูกแคม ทางมันก็ ย้านมันใหญ่มันหยังมาลำจินได้ตัดกิ่งตัดหยังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แอไซบุรีก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญจากทางต่างประเทศกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ มีจิตใจบุญกุศลที่ว่าให้ซื้อต้นไม้ต้นตอกมาให้ทางครอบครัวน้องแดงได้ปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ปลูกได้หยัง ให้มีห่มมีเงาได้อยู่พี่น้องเอ้ย ปูนเฮาก็จักเป็นจังได สิหมดเหลือจักสอบพี่น้องเอ้ย2 4 5เหลือ5สอบ เป็นได้นายช่างเฮาลืม คอยลืมถามเรื่องปูน ปูนพอบ่กะพออยู่บ่ปูนนะ จังว่าบ่ ยัง5ลูกปูนนะลืมถามฮะ ปูนเขียวเบิ่งดูแจ็คยังเหลือสอบหนึ่งบ่ ปูนเขียวยัง3สอบ
เออมื้อนี้ขึ้นอยู่
คุ้มอยู่เนาะ
บื้นเอามาจาก
ปูนเขียวได้
หาลูกหกลูกไปแล้ว
5-6ลูกพุ่นเนาะโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
ของเฮาโบกดิ
แม่นเฮาทราบเฮาหยังเนาะ แต่ว่าปูนแดงนี่ยังจักสอบก็ ยัง2พอว่าปูนแดงยัง2
คุณเดินสองเนี่ย
เท
ได้แต่ภายใน
อ๋อ
นอกเด้
ยังเทกันเปื้อนอีกเนาะก็ แม่นก็น่าจะประมาณอย่างละ5ก็น่าจะได้อยู่เนาะ ได้อย่างละ5พี่น้องก็ตกอยู่ตอนนั้นมาซื้ออยู่ 700,000 ปลาย 750,000 พี่น้องเอ้ย 775,000 พี่น้องเอ้ย10ลูกเนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือเรื่องปูนก็ติดต่อทางบ่าวแอก็ได้เช่นกันพี่น้องเอ้ยก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะเพราะว่าปูนก็ ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดไวสมควรอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนได้พี่น้องเอ้ยก็ไว้พ้อกัน มื้อใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่าวแอก็ สิได้เข้ามาเบิ่งอยู่เพราะว่าทางปูนบ่พอก็เดี๋ยว ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอันติดต่อเข้ามาบ่าวแอก็สิได้ซื้อเข้ามาให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ว่าเข้ามารับชมคลิป น้องไอ้ แดงน้อยกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะกับมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ FC พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงของบ่าวแอร์ไซบุรีหมดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามากด ไอ้ไลค์หรือว่ากดใจให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอร์ก็บ่ข้ามโฆษณาให้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเด้อมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮัก ทุกคนกันแล้วกัน